เข้าใจยกมือขึ้น แสดงว่าเข้าใจเนาะครับ มาจากไกลที่สุดใครมาจากกุดรังครับ ยกมือขึ้นหน่อย โอ้มาจากกุดรัง ใครมาจากอำเภอเปือยน้อย หลายท่านอยู่ ใครมาจากอำเภอโคกโพชัย มีไหมครับ อาจจะไม่มี มัญจาคีรี บ้านไผ่ใครมาจากบ้านไผ่ ยกมือเลยครับ หลายท่าน ใครมาจากอำเภอชนบทบ้านผม มีบ้างอยู่โอ้ที่สุดทั้งนี้ ใครมาจากอำเภอบ้านแฮดครับ หลายท่านอยู่นะครับ ก็ต้องขอบพระคุณท่านผู้ปกครองที่สละเวลาท่านเดินทางมานะครับ วันนี้ ท่านจริงๆ ท่านจะได้พักผ่อนที่บ้าน แต่ท่านได้มารับฟังในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับลูกหลานของท่านต้องขอบพระคุณทุกท่านนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับจะให้ท่านพิธีกรได้ดำเนินรายการนะครับ ในส่วนของผมแล้วจะให้คุณครูเก็บเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะนำประเด็นในตรงนี้นะครับไปอ่านนะครับ ผมจะพยายามอ่านทุกแผ่นเลยนะครับ แล้วก็เรียงลำดับว่าปัญหาไหนที่ท่านผู้ปกครองต้องการมากที่สุดแล้วจะร่วมกันแก้ไขนะครับ ในส่วนของผมที่ได้มาพูดคุยพบปะกับท่านผู้ปกครองในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ